สำหรับตัวอย่างการวิเคราะห์ด้วยเทคนิค Liquidity Swing นะครับ อันดับแรกผมจะให้ทุกคนมองหานะครับตำแหน่งที่เป็น Liquidity ที่ถูกใช้แล้วเกิดเป็นเส้นประตัวนี้นะครับ เราจะเรียกว่า Demand ที่แท้จริงนะครับ ในอดีตนะครับ ตามตัวอย่างเนี่ยจะมีด้วยกัน สอง จุดนะครับ ผมจะเอาจุดที่ใกล้กับราคาก่อนนะครับ ด้วยหลักการวิเคราะห์มีว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการนะครับปิดต่ำกว่า demand ในอดีตนะครับ แปลว่าเกิดการแรงขายสะสมณจุดนี้นะครับ จากตรงนี้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการปิดต่ำกว่าตัว demand แท้จริงในอดีตไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการวาง position นะครับฝั่ง sell นะครับที่ตำแหน่งราคาปิดนะครับของแท่งนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลย แล้วก็จะวางตำแหน่งตัว stop loss นะครับให้อยู่เหนือตัว high นะครับเล็กน้อยนะครับ แต่จุดนี้ผมจะใช้จุด demand ที่ถูกทำลายนะที่ตำแหน่งที่เหนือกว่านะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะเป็นจุด เอส แอล นะครับ เพราะถ้าหากว่าราคาเกินจุดนี้ปุ๊บก็ปล่อยให้เป็นฝั่ง buy ไป แต่วันนี้เราจะเล่นฝั่ง sell ก่อนนะ เพราะว่ามันให้สัญญาณ sell เนาะเสร็จแล้วให้วางตำแหน่ง ที พี ที่จุดตัวนี้ที่เป็น liquidity ฝั่ง buy ที่ยังไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยตำแหน่งนี้นะครับที่ถูกใช้เป็น stop loss ราคานะครับก็ลงมา take profit ในตำแหน่งที่เราตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับลองไปหัดใช้แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ไม่ยากครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถทักมาที่ Line ได้ตลอดเลยนะครับ